กราบพระสักหน่อย ลองก็ได้
เอาอันนี้ออกไหมครับ
วางไว้นี่ กราบพร้อมกันก่อนก็ได้กราบพร้อมกันก่อน
เดี๋ยวเรากราบพระพร้อมกันครั้งหนึ่งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบสวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ
สาธุสาธุสาธุนะท่านเศรษฐีทั้งหลาย นะวันนี้ โอ้ <laughs> นายมชิดเมื่อวานไม่ไปเป็นเศรษฐีบ้านใจดีวันนี้มาเป็นเศรษฐีวัดพุทธนะ เพราะอะไรรู้ไหมว่าเมื่อวานบ้านใจดีก็น้อยลงคนกลัวโรคนะแล้ววันนี้ นะหลายคนเจอฝนตั้งแต่เช้าแต่ว่าที่มานี่ก็ถือว่ากำลังใจเรามั่นคงฟันฝ่ากันมา มากน้อยไม่เป็นไรหรอกโยมขอได้ทำความดีร่วมกันนะแล้วก็จะพยายามทำสืบเนื่องต่อไปนะสัปดาห์เว้นสัปดาห์สัปดาห์เว้นสัปดาห์ทำกันเรื่อยไปนะเมื่อวานก็ไปแนะนำบ้านใจดีเรื่องของ การเจริญสมาธิพระกรรมฐานในเรื่องของการภาวนาคาถาเงินล้าน ยังทักว่าเอ๊ะโยมชิดหายไปไหนหายแต่โยมชิดหายไปนี่หายหลายที่อยู่นะ <laughs> โยมปอนี่เจอ2 วันเลยนะเมื่อวานเจอทีวันนี้ทีหนึ่งจะเป็นเศรษฐีคูณ2ใช่ไหม <laughs> เอาละในลักษณะนี้ คนกลัวโรคกันมากตอนนี้ก็เลยบอกว่าอย่าไปกังวลนะโยมนะเรื่องโรคภัยอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ยังไม่ได้อะ หยิบเองได้ไงอะวางมาเลย เดี๋ยววางมาดิเดี๋ยวหยิบให้ เอานี้ใช่ไหม <laughs> เอาที่ไหนยังเลือกสีอีก นี่แหละอันนี้แหละดีแล้วเหมาะแกโอเคนะใช่ แกล้งไปงั้นนะมาวันนี้ก็ใครยังไม่ฉันข้าวต้มทานข้าวต้มมัดก็ทานซะนะเป็นข้าวต้มรักษาโรคข้าวต้มหลวงพ่อพระพุทธโสธรสมัยก่อนบ้านเรานี่เวลาโรคระบาดนี่ข้าวต้มนี่ไหว้หลวงพ่อเลยสมัยก่อนไหว้กลางเดือน10แล้วขอเป็นยานะในรอบนี้ก็ให้โยมปอยจุดธูปเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยหรือเปล่าจุดธูปบอกหรือเปล่าหรือจุดไม่ทัน ฝนตกจุดไม่ติดเหรอโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนที่จะเดินพระคาถาเงินล้านก็จะ อธิษฐานจิตให้นะโยมนะเราทานเองรับกลับไปฝากคนที่บ้านมีกี่คนก็เอาไปฝาก พอเปล่า เดี๋ยวต้องถามก่อนนะเดี๋ยวถามก่อนไม่พอใช่ไหมเนาะ ไม่พอเราก็ทานที่นี่ทานที่นี่ เมื่อวานไปก็บอกว่าท่านบอกว่าสอนอะไรหนักไม่ได้ช่วงนี้คนกังวลนะพูดให้สบายใจกันแล้วกันเล่าเรื่องพระสูตรให้ฟังไปบ้างอะไรไปบ้างแต่หลักจำเป็นสำคัญก็คือในเรื่องของการเจริญภาวนาด้วยพระคาถาเงินล้าน ช่วงนี้เราจะฝ่าวิกฤตไปได้เนี่ยเพราะพระคาถาเงินล้านนี่แหละ ไม่ว่าจะโรคภัยก็ดีเศรษฐกิจก็ดีบ้านเมืองเดี๋ยวนี้มันวุ่นวายมากนโยมนะวุ่นวายมาก ธุรกิจก็แย่ คนเรียกว่าประชาชนขาดความมั่นใจเนาะแล้วก็ไม่มีใครมาให้ความมั่นใจกับพวกเราเลยอ่ะนโยมนะหวังจะพึ่งรัฐบาลรัฐบาลก็ไม่ให้ความมั่นใจก็เหลืออย่างเดียวแล้วก็พึ่งพระพุทธเจ้าดีกว่าเนาะพึ่งพระศาสนาดีกว่าอันนี้แน่นอนนโยมนะกำลังใจเราจะมั่นคงนะฝ่าจะมาฟันฝ่ามาที่นี่ขนาดคนที่มาได้ประจำนี่ ยังมาไม่ได้ บอกว่า ไม่ผ่านวีซ่าจากสามี กลัวติดโรคเดี๋ยวกลับไปแล้ว โรคไปติดที่บ้านต้องถ้าเธอออกมาเธอต้องโดนกัก14 วัน ถึงจะเข้าบ้านได้ <laughs> นะทีนี้ผมว่าพวกเรานี่ฟันฝ่ากันมากกำลังใจก็มั่นคงเมื่อเช้าฝนตกซะหน่อยนะ ก็ถือว่าฝนครั้งนี้คงจะตกล้างความ เศร้าโศกล้างเคราะห์ของประเทศสักข่าวเถอะนะเพราะว่าฤดูกาลก็ผิดไปหมดแล้วตั้งแต่หน้าหนาวแล้วโยมชิดหนาวกี่วัน <laughs> หนาวไม่ทันได้ห่มผ้านะนี่มาหน้าร้อนฝนตกนะ หน้าฝนก็จะไปไงต่อไปก็ว่ากันเรื่อยไปแต่ก็ถือเป็นเรื่องดี เมื่อครั้งที่แล้วแนะนำเรื่องการเจริญพระคาถาเงินล้านหลายคนก็มีถามมาว่าเอ๊ะคาถาเงินล้านนี่พระอาจารย์บอกว่าให้บูชาพระก่อนเก้าจบนี่บูชาด้วยคาถาอะไรนะอันที่จริงก็ว่าพูดชัดแล้วแต่ว่าวันนี้อธิบายใหม่นะเผื่อว่าคนที่ฟังไม่เข้าใจจะได้เอาไปประพฤติปฏิบัติตามนะเรื่องของพระคาถาเงินล้านนี่กำลังใจต้องมั่นคงนะโยมนะขอให้ทุกคนอย่าลืมนะแม้แต่ว่าวันนี้สวดที่นี่ไม่ใช่กลับไปแล้วก็จะไม่สวดอีกนะก็สวดต่อเนื่องไว้ไม่งั้นสู้เขาไม่ได้พระคาถาเงินล้านนี่สวดแล้วบุญจะเชื่อมถึงกันไม่ใช่เรานั่งสวดคนเดียวทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศนะพระท่านสงเคราะห์หมดนะโยมนะถ้ามีใจศรัทธามีความเชื่อมั่นนะโยมนะเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันอย่างสมบูรณ์นะถ้าเกิดว่าเราทำไป นะว่าเป็นนกแก้วนกขุนทองไปแต่ใจเราไม่เคารพนะมันไม่มีความศรัทธาเกิดขึ้นอย่างนี้ทำไปเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่เกิดเราก็ไปเหนื่อยนั่นแหละ ไปเหนื่อยไปทุกข์นะเมื่อวานที่บ้านใจดีหลายคนถามเรื่องการประกอบอาชีพจะลงทุนบอกว่าเก็บเงินไว้ก่อนเถอะเนาะ อย่าเพิ่งลงทุนเลยในสถานการณ์นี้ครึ่งปีแรกนี่บ้านเมืองเราสับสายมาก ตั้งแต่กลางปีถึงปลายปีก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดในเรื่องของการชุมนุมหรือการประท้วงอะไรอีกต่างๆมากมายต่างชาติก็ ไม่ไว้ใจนะไม่ลงทุนตลาดหุ้นก็ตกนะเก็บได้อย่างเดียวคือทองคำ นะโยมนะถ้าลงมา 23,000 23,500 ก็เก็บเพราะว่าตามจริงเราให้เก็บตั้งแต่ 18,000 19,000 แล้วก็รับผิดชอบไว้ให้ 25,000 บาทเมื่อ 25,000 บาทให้ขายนี่ประกาศหลายรอบแต่บางคนก็ดื้อจะเอาอีกหน่อยบางคนไม่ดื้อได้ตังค์ไปแล้วนะถ้าคนดื้อก็รอไปก่อนแล้วตอนหลังท่านยังไม่ได้ให้รับไม่ให้รับรองเพราะว่าราคาทองจะสวิงมากนะฉะนั้นเพดานที่จะเกิดขึ้นใหม่คือหลังจากเมษาเพดานของทองนี่จะมีเพดานขึ้นมาอีกฉะนั้นถ้าลงไปอยู่สัก 23,000 ได้นี่ใครมีตังก็เก็บเอาไว้สบายๆใจดีกว่านะช่วงนี้ลงทุนอะไรไม่เหมาะนะ ลงทุนอะไรไม่เหมาะพวกเรานี่เก็บยังได้กำไรเพราะว่าทานบารมีดี คนจะเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นทองไล่นี่ถ้าทานบารมีไม่ดีนี่ก็ไปไม่ค่อยรอดแต่ว่าพวกเราทานบารมีดีได้ภาวนาดีหลายคนก็ได้กำไรเยอะมากก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไปอันนี้ก็โมทนานะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ใครจะเก็บช่วงนี้ก็ ให้สัก 23,000 23,500 ก็เก็บไปเถอะไม่เป็นไรหรอกนะเสี่ยงก็เสี่ยงน้อยแต่ว่าถ้าขึ้นไปเก็บตอน 25,000 ก็เสี่ยงเยอะเนาะตูนเก็บไปยัง ขายไปแล้วนะได้กำไรสักส่วนแล้วเอาแล้วต้องบิณฑบาตสิทีเนี้ยนะ นะ หลักการภาวนาพระคาถาเงินล้านทำอย่างนี้นะโยมนะรักษากำลังใจให้มั่นคงทำใจให้มีสมาธินะอันดับต้นต้องมีสมาธิก่อนถ้าสมาธิเราไม่ดีเราภาวนาไปก็เหมือนสวดเราสวดไปจิตก็คิดเรื่องโน้นไปเรื่องนี้ไปใจมันก็ไม่เกิดเดี๋ยววันนี้ เราจะสวดแบบทรงสมาธิใช้ระยะเวลา1 ชั่วโมงไม่ต้องห่วงการกดไม่ต้องห่วงจบนะโยมนะใครเข้าสมาธิได้เข้าสมาธิหลับตาได้หลับตาแต่ออกเสียงนะเพื่อกันสิ่งวุ่นวายต่างๆเข้ามากระทบหูเราให้เราให้คิดไปตามเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดนิวรณ์กวนใจทำให้สมาธิเราไม่มั่นคง การสวดแบบทรงสมาธินี่อันที่จริงมีอานุภาพมากกว่านะเพราะมันไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล พอเรานั่งห่วงเป็นจบปุ๊บสมมติตั้งใจวันนี้จะให้108จบพอยังไม่ได้มันเครียดพอยังไม่ได้มันเครียด ประเดี๋ยวเร่งแล้ว นะที่แรกก็สวดดีๆเราประเดี๋ยวเร่งแล้วเร่งเร่งภาวนาให้ไวเข้าจะได้จบ ทีนี้เวลาคนที่เร่งเนี่ยระบบการทำงานของลมหายใจมันจะผิดปกตินะคนที่มาถามว่าสวดไปแล้วแน่นหน้าอกหายใจไม่คล่องมึนศีรษะบ้างเพราะอะไร อันนี้มันไม่ใช่อะไรหรอกนะเพราะว่าเร่งจบมากเกินไป เราสังเกตว่าถ้าเราทำอะไรมากๆเราเร่งเนี่ยลมหายใจมันจะอั้นไปเองอัตโนมัติมันรีบมันอั้นมันก็หายใจไม่โปร่งพอไม่โปร่งนี่ก็มันก็รู้สึกว่าแน่นหายใจไม่ออกหายใจไม่เต็มที่ ระหว่างเราหายใจปกติกับเราหายใจที่อารมณ์จะเป็นสมาธิลมหยาบกับลมละเอียดมันตีกัน ถ้าคนไม่เข้าใจตรงนี้ก็ภาวนาที่เร่งรอบ พอเร่งรอบมากๆก็แน่นแล้วพอแน่นมากออกซิเจนมันไปเลี้ยงสมองไม่พอถึงมึนหัวนะ คนที่ว่าสวดไปแล้วมึนศีรษะเนี่ยหนึ่งเร่งสองไม่ระบายลมนะสามออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ นะที่ทำไปทำมาที่ก็พอปวดหัวก็ไม่อยากทำแล้วแน่นหน้าอกก็ไม่อยากทำแล้วว่าทำแล้วมันไม่ดีก็ทิ้งไป วิธีที่แนะนำนี่ก็ลองผิดลองถูกกันมาเยอะก็ได้ผลถึงว่าแนะนำกับพวกเรา หนึ่งเดี๋ยวเราก่อนสวดระบายลมหยาบให้เรียบร้อยนะโยมนะถ้าเราอยู่บ้านนะสมาทานกรรมฐานเสร็จสวดมนต์ไหว้พระเสร็จให้สวดพระคาถาเงินล้านนี่แหละบูชาพระเก้าจบก่อนนะสวดพระคาถาเงินล้านนี่บูชาพระเก้าจบก่อนนะโยมนะเพราะว่า บทเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยท่านมาให้สวดบูชาพระ ตั้งแต่สมัยพระคุณหลวงปู่ปานแล้ว เราบูชาพระกี่จบเวลาเราใส่บาตรเราก็ว่าเท่านั้นจบเวลาเราจะเก็บเงินเก็บทองก็ว่าเท่านั้นจบถ้าทำอย่างนี้ได้นี่บ้านไหนบ้านนั้น จนไม่ได้ตกไม่ได้ พอมาสมัยพระคุณหลวงพ่อท่านรวมเป็นพระคาถาเงินล้านท่านก็ให้สวดบูชาพระเก้าจบ ต่อจากนั้นไปถ้าจะให้ดีภาวนาให้ได้วันละ30จบเนาะวันละ30จบเวลาไหนก็ได้เดินยืนนั่งนอนไม่ว่ากันทำให้มันเป็นกิจวัตรโยมพอมันเป็นกิจวัตรมันจะชินชินมันเป็นอารมณ์ฌานพอมันเป็นอารมณ์ฌานมันก็เกิดพลังได้ง่าย พอเกิดพลังปุ๊บนี่คาถาบทนี้นี่พระท่านรักเทวดาท่านรัก ตกไม่ได้เวลาถึงคราวลำบากท่านช่วยทันที ถึงคราวเคาะเคาะน้อยกว่าเขาถึงคราวลำบากลำบากน้อยกว่าเขานะถึงว่ารวมพลังกันสวดอยู่ตลอดเวลาในสายครูบาอาจารย์ก็ดีเพื่อว่าจะได้ให้บุญพวกเราเนี่ยเชื่อมถึงกันโดยเฉพาะในคณะ ลูกนอกวังพวกเรานี่ก็พยายามพระอาจารย์อธิษฐานจิตตลอดว่าให้บุญที่พระอาจารย์ทำก็ดีโยมสวดกันเองก็ดีแล้วเนี่ย บางคนก็เข้ามาสวดในเพจก็ดีใจหลายคนนี่ก็สวดได้เยอะ นะแล้วก็ภาวนาได้มากนะเปิดให้สวดมนต์ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง แล้วก็ให้สะสมพลังคาถาเงินล้านพระอาจารย์ก็จะแผ่เมตตาให้ มันเราจะได้ไม่โดดเดี่ยวไงไม่เหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวมันโดดเดี่ยวเนาะพอเราเริ่มทำปุ๊บให้นึกถึงเลยว่าพระท่านคุ้ม นะหลวงพ่อท่านคุ้มนะพระอาจารย์ก็แผ่เมตตาให้ด้วยเราก็ชุ่มชื่นใจจะทำมาค้าก็ขึ้นทำอะไรก็ดี ทีนี้คาถาเงินล้านก็บอกว่าสวดไปแล้วถ้ามีความอยากเกิดขึ้นแล้วมันจะไม่ได้ผล แต่คนเราเวลาทำอะไรไม่อยากมันก็ไม่มี นะเราสวดเราก็อยากจะให้มันได้ดีไอ้อยากให้ดีมันก็อยากอะเนาะอยากให้มันได้เงินอยากให้มันได้งานอยากให้มันคล่องตัวทีนี้เราทำอย่างนี้นะเราสมาทานเสร็จบูชาพระเสร็จแล้วเราปรารถนาเสียก่อน ตั้งใจไปเลยปรารถนาเสียก่อนนะเอาไปแล้วก็แนะนำกันเราแนะนำใครสวดเราก็บอกเขาด้วย นะถ้าเราตั้งปรารถนาซะก่อนแล้วเราจึงค่อยจะสวดเป็นจบก็ไม่เป็นไรจะเข้าสมาธิก็ได้ อธิษฐานจิตไปว่าเราสวดข้าพเจ้าขอสวดพระคาถาเงินล้านนี้บูชาคุณพระรัตนตรัย ขอสิริมงคลทั้งหลายจงมีบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอความปรารถนาใดของข้าพเจ้าจงสำเร็จทุกประการ คนคิดร้ายคิดไม่ดีทั้งหลายขอให้อย่าได้เข้ามาใกล้ ขอให้ได้เจอแต่กัลยาณมิตรนะช่วยเหลืออุปถัมภ์กัน สิ่งใดที่พึงจะได้มาขอให้ได้มาเร็วๆและไวๆลงท้ายว่าเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ ทำอย่างนี้เรียงคำอย่างนี้นะแล้วทำย้ำย้ำไปสม่ำเสมอ นะเขาเรียกว่าสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีนะอธิษฐานก็คือสิ่งที่เราปักหวังตั้งความหวังเอาไว้ นะเมื่อเราสวดไปแล้วกี่จบ ทั้งหมดไปแล้วทั้งวันแล้วตอนเย็นก็อธิษฐานสักอีกครั้งหนึ่งนะเราจะสวดบูชาพระอีกสัก9จบอธิษฐานอีกสักครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรใน ถวาย เป็นสังฆทาน จะ20 บาทก็ได้สิ ทำครั้งหนึ่งก็เอาเงินตรงนี้ไปทำทั้งหมดนั่น ถึงพระคาถาเงินล้าน ในไม่ช้าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเรามหาศาลเลย นะอย่าขี้เหนียวในบุญ นะต้องรู้จักสร้างกุศลเสมอ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ได้พลังมากกว่านั้นอีกทำยังไง นึกถึงพระพุทธเจ้าที่เรารักคือพระพุทธรูปนี่แหละ สักองค์หนึ่งที่เรารักที่เราบูชาไว้เสมอ นึกถึงว่าพระองค์ลอยอยู่เบื้องหน้าเราก็ได้ จะนึกถึงหลวงพ่อโสธรก็ได้นึกพระพุทธชินราชก็ได้สมเด็จองค์ปฐมก็ได้ ให้เห็นพระองค์ลอยเด่นชัดอยู่ตรงหน้าเรานึกเหมือนเรานึกถึงพ่อแม่นี่แหละพร้อมกับว่าสวดมนต์บูชาไปถ้าใครฝึกมโนมยิทธินะได้แล้วกำหนดจิตขึ้นไปสวดต่อหน้าพระพุทธเจ้าบนพระนิพพานก็ได้ในบนดาวดึงส์ก็ได้ ข้างล่างปากก็ว่าไปข้างบนใจก็นึกถึงไปน้อมไปสวดไปภาวนาไป อย่าทำเล่นขอให้ทำจริงนะโยมนะแล้วโยมจะได้ผลมากนะโยมนะถ้ากำลังใจเราเป็นอย่างนี้ได้แม้แต่นั่งรถไปไหนให้จับอารมณ์ใจทุกครั้งนะโยมนะช่วงที่เราไม่ได้พูดไม่ได้คุยใครไม่ถามอะไรก็ว่าพระคาถาเงินล้านสัมปจิชามินาสังสิโมเราว่าของเราเรื่อยไปเลย ระหว่างวันนี่กำไรมากท่านว่า นะเช้านี่มีโอกาสที่เราสวดบูชาพระเก้าจบเย็นเก้าจบได้ก็เป็นการดีแต่ถ้าไม่ได้วันหนึ่งให้ได้บูชาครั้งหนึ่งก็เป็นการดี ทำเถอะและจะเห็นผลของชีวิตที่มันดีขึ้นคำว่าคล่องตัวเนี่ยไม่ใช่คล่องเพราะว่าเราได้เงินอย่างเดียวนะมันคล่องทุกเรื่องนะโยมนะจะทำกิจการจะทำอะไรจะไปติดต่อใครเขายอมรับเขาให้ความช่วยเหลือนะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันทำให้อะไรมันง่ายขึ้นไวขึ้น เพราะการสวดพระคาถาเงินล้านเนี่ยท่านบอกไว้ว่าเป็นการรวมทานบารมีเก่าตั้งแต่เราเกิดชาติต้นมาเลยอะนะเราเกิดชาติต้นมาจนถึงชาตินี้นี่หลายร้อยหลายล้านชาติ ทำความดีเรื่องทานบารมีก็ทำมามากฉะนั้นถ้าเมื่อเราทำมามากปุ๊บเนี่ย เราสวดพระคาถาเงินล้านการภาวนาทำให้บุญเราเนี่ยรวมตัวแล้วได้อะไรไวขึ้น นะมีเหตุมันถึงมีผลนะ ไม่งั้นมันก็ไม่มีผลตรงนี้เขาเรียกเหตุเกิดผลจึงมี นะบางทีเราอาจจะทำวิบากไว้เยอะอาจจะมาเทพอาจารย์พูดไปแล้วว่าอาจจะรวยสักตอน80อย่างเงี้ยสมมตินะ ไปรวย80หยิบเงินก็หล่นจากมือแล้วโยมไม่มีแรงจะใช้นะโยมนะใช่ไหมล่ะทีนี้ถ้าเราภาวนานี่ได้ไวขึ้นได้ไวขึ้นนะ ได้ไวขึ้นตูน30 40รวยร้อยล้านตูนทำไงทีนี้สบายใช้ได้แน่ใช่ไหม ถ้าเป็นว่า8 90ตูนหยิบมาก็หล่นมือแล้วใช่ไหมโยมชิดเราตอนนี้เลยนะโยมชิดบอกไม่ได้สบายแล้วเริ่มอยู่ตัว <laughs> เริ่มอยู่ตัวนี่ก็ต้องทำบุญแล้วทีนี้ที่พอเราพอปัจจัยเราดีแล้วเราก็ใจเราจะรักทำบุญ คนเรานี่ถ้าบางทีมันยังลำบากอยู่ใจมันก็ไม่ไหวเหมือนกันจะกินจะใช้จะอะไรก็ลำบากนี่ก็ไม่อยากจะทำอะไรแต่ว่าพอเราสบายขึ้นใจเราก็อยากทำบุญ บางคนมาถามว่าสวดคาถานู้นด้วยได้ไหมคาถานี้ด้วยได้ไหมสวดได้หลายคาถาได้ไหมบอกว่าได้หมดเลยแต่ถ้าชีวิตยังต้องจำเป็นต้องกินต้องใช้ต้องเลี้ยงชีวิตตัวเองเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงสามีเลี้ยงภรรยาอะไรก็แล้วแต่ เอาบทเดียวก่อนเถอะหนึ่งอย่ามีสองนะโยมนะทำอะไรให้มันสำเร็จเป็นอย่างๆไปอย่าจับปลาหลายมือแล้วมันไม่สำเร็จสักอย่างเดียวเลย เรื่องพระคาถาเงินล้านนี่สอนกันมามากถือเป็นสมบัติของพระคุณหลวงพ่อวัดสุงท่านมอบไว้ให้กับเรา ในคณะของพวกเราแต่ละคนแต่ละท่านนะแต่ละองค์ครูบาอาจารย์ที่ท่านทำจริงนี่ไม่มีใครเดือดร้อนเลยและแต่ละคณะที่ติดตามกันก็มักจะไม่เดือดร้อนด้วยมักจะมีความสุขไปในทางเดียวกันเว้นไว้แต่ว่าเราโดดล่มโดดหนีไปก่อนโดดเรือไปก่อนไม่ไปลำเดียวกันอย่างนี้ก็ยากที่จะช่วยกันได้ แล้วหากเราจะต้องช่วยใครเราก็ต้องสะสมทานบารมีให้ดีถ้าเราแนะนำแล้วเขาไม่ทำตามอย่ากังวลนะโยมนะบุญใครบุญมันนะทำให้มันเกิดทำให้เราแจ่มใสพระคาถาเงินล้านนี่ถ้าทำเกิดแล้วนี่เราคนเดียวเลี้ยงครอบครัวได้หมดถ้าเป็นเจ้าของกิจการโรงงานก็เลี้ยงกิจการโรงงานได้ ลูกศิษย์พระอาจารย์บางคนยังบอกเช้ามานี่ก่อนเข้างานในสวดคาถาเงินล้านก่อนลูกน้องรวมตัวกัน สวดคาถาเงินล้านสัก8จบก่อนไอ้9จบก่อนนะเอาใครปล่อยสุนัขก็ไม่เก็บซะก่อนแล้วเดี๋ยวลำบากโยมนะ เก็บซะก่อนนะเวลามีงานเนี่ยต้องเก็บสุนัขก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวลำบากโยมเดี๋ยวไปลำบากโยมเพราะว่าตัวนี้ก็ดุเล็กน้อยนะเห็นน่ารักแต่จับไม่ได้ ถ้าจับก็จะฝากรักไปเลย2เขี้ยว <laughs> นะงั้นมีตัวเดียวนะถ้าเกิดตัวอื่นไม่เป็นไรจับได้อยู่นะ เขามีความหวงของสักหน่อยนะสุนัขบางแก้วเนี่ยก็จะหวงของครับเป็นปกติ นะทีนี้ วิธีการถึงพุทธนิมิตนะโยมนะวิธีการถึงพุทธนิมิตนั่งตรงนี้ถ้านั่งตรงนี้ไม่เป็นไรนั่งตรงนี้ไปนั่งตรงนี้นั่งไปนะเดี๋ยวทางคราวหน้าต้องเก็บก่อนเวลามีงานนะถ้าเราฝึกจนจิตเราถึงพุทธนิมิตแล้วโยมเกิดเลยคาถาเงินล้านนี่เวลาจะได้ใหม่ๆเกิดใหม่ๆนี่พอเราขึ้นสัมปจิตฉามิมันจะสบายใจมากเลย ความโปร่งความโล่งของใจมันจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันเลยถ้าโยมมีอารมณ์แบบนี้แล้วก็เราถึงพระคาถาเงินล้านแล้วทีนี้ทำเรื่อยๆไปเลยนะทีนี้อย่าไปหยุดนะ เพราะว่านั่งปุ๊บสบายใจเลยนั่งปุ๊บสบายใจเลยนะเหนื่อยมาแค่ไหนก็แล้วแต่โยมพอกลับมาถึงวัดกลับมาถึงบ้านนะเราอาบน้ำอาบท่าเสร็จนั่งที่โต๊ะหมู่บูชาพระพอเราขึ้นต้นสวดมนต์เสร็จพอสัมปจิตฉามิใจเราโปร่งโล่งสบายอย่างนี้ใช้ได้ ถ้าคนที่จับภาพพระพุทธเจ้าที่เห็นพระองค์สว่างไสวด้วยอย่างนี้ใช้ได้ ในไม่ช้าหรอกโยมความสุขความร่มเย็นนะจะเกิดกับเราหนี้สินมีเท่าไหร่หมดไม่ต้องกังวลนะเพราะท่านบอกไว้แล้วว่าเมื่อสวดภาวนาถ้าถึงพุทธนิมิตด้วยเนี่ยแม้ที่ที่เกิดความเล่าร้อนก็จะร่มเย็นนะที่ที่มืดมนก็จะมีสว่างความสว่างเกิดขึ้นที่ที่ขุ่นเคืองก็จะมีความคล่องตัว ที่ที่ไม่มีคนมาก็จะมีคนมานะโยมนะทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้หมด นะนั้นบารมีของพระพุทธเจ้าท่านสูงเวลาทำอะไรดีให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนนะทั้งหมดคาถาบทนี้นี่เดิมทีนี่เป็นคาถาที่พระคุณหลวงพ่อวัดสุงนี่ได้จากการเจริญกรรมฐานเนี่ยปกติเขาไม่สอนกันแต่ว่าด้วยความเมตตาขององค์ท่านเนี่ย นะก็ยัง ไปขออนุญาตนะเพื่อนำมาสอนกับพวกเราแต่ถ้าเราไม่ทำจริงเนี่ยเราจะเสียโอกาสมากนะถ้าเราไม่ทำจริงเราจะเสียโอกาสมากฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มทำกันแต่วันนี้นะโยมนะ มากน้อยไม่เป็นไรรักษากำลังใจให้ดีแล้วก็เวลาที่มีสวดรวมกันเนี่ยก็มาเชื่อมสายบุญกันฉันแนะนำอย่างนี้นะแล้วก็นำไปปฏิบัติตามกันก็คิดว่า ในหลายๆคนก็เข้าใจอยู่แล้วละแต่ที่แนะนำซ้ำลงไปเนี่ยก็คือว่าตอกย้ำความเข้าใจจะได้ทำถูกต้องถูกทาง สรุปข้อหนึ่งสวดพระคาถาเงินล้านบูชาพระพุทธเจ้าก่อนทุกครั้ง9จบ นะสองนะวันหนึ่งให้ได้30ขึ้นไปนะหรือจะทรงสมาธิก็ขึ้นครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงขึ้นไปโดยไม่ต้องกำหนดจบนั่งสมาธิภาวนาดูลมหายใจเข้าออก3กำหนดภาพพระพุทธเจ้าให้เห็นชัดไปด้วยอยู่เบื้องหน้าหรืออยู่ในอกก็ตาม4อธิษฐานบารมีทั้งเริ่มต้นและปิดท้ายในการภาวนา5อุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาทุกท่านที่คุ้มครองตัวเรานะใช้หลักของพระคุณหลวงพ่อวัดสุงก็ได้คำอุทิศส่วนกุศล แล้วก็ให้กับเทพพรหมเทวดาที่คุ้มครองเคหสถานบ้านเราและกิจการของเราด้วยเพื่อให้เกิดความร่มเย็นและเกิดความผาสุกสืบไปถ้าทุกคนทำอย่างนี้ได้ความสุขจะเกิดขึ้นได้เร็วแล้วก็ไวมากนะถ้ายิ่งทรงเป็นสมาธิได้วันละ1ชั่วโมงโดยไม่เคลื่อนเลยคำว่าไม่เคลื่อนคือจิตเราไม่เคลื่อนออกจากคำภาวนาภาวนาได้ต่อเนื่องนิวรณ์ไม่กวนใจ ความอยากในตอนนั้นหายไปจิตใจโล่งโปร่งสบายมากอย่างนี้โยมเป็นเศรษฐีทุกคนแน่นอนนะถ้าเป็นพระจะสร้างกี่วัดกี่โบสถ์ก็ได้นี่ครูบาอาจารย์ท่านว่าอย่างนั้นนะโยมนะที่ ถ้าเราทำได้เราก็เกิดผลได้เช่นเดียวกันนะฉะนั้นทุกคนที่มาวันนี้มีความตั้งใจดีแล้วประเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มสวดพระคาถาเงินล้านแบบทรงสมาธิกันระดับต้นก็อาราธนารับศีลเพื่อให้ศีลของพวกเราทรงตัว และเดี๋ยวพระคุณเจ้าสวดเจริญพุทธมนต์ด้วยบทพระอรหันต์8ทิศใครสวดได้นะก็ควรนำไปสวดไว้เสมอนะเพราะว่าถ้าสวดก่อนด้วยนี่ยิ่งดีใหญ่พระอรหันต์ทั้ง8ทิศมีกำลังสูงทำให้บ้านเราร่มเย็นใครที่อยู่แล้วร้อนใจนะคนในบ้านทะเลาะกันลูกหลานมีปัญหาก็สวดพระคาถา พระอรหันต์8ทิศซะก่อนนโยมนะบูชาพระอรหันต์8ทิศมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วเราก็ว่าพระคาถาเงินล้าน เรื่อยไปนะ